ครับ สวัสดีครับ พี่น้องนะครับ Winya พาเที่ยวคนเก่าคนเดิมนี่แหละนะ สิพาพี่น้องติดตามเรื่องถนนนะครับ เพราะว่าเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ที่ เทศกาลปีใหม่ที่ถึงเนี้ย ถนนมิตรภาพ ระหว่างออกจากขอนแก่นมุ่งหน้าไปทางเมืองอุดรเนี่ย มีการซ่อมถนนหรือขยายถนนยกระดับถนนอยู่หลายจุดนะครับพี่น้อง บาดนี้ Winya ก็เลยมองว่าเทศกาลปีใหม่สิฮอดนี่ ประชาชนสิกลับบ้านเฮามาฉลองปีใหม่อีกมากมาย หรือผู้ที่ชอบบรรยากาศหนาวๆ เย็นๆ ทางภาคอีสานก็สถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับเนาะ หลายหม่อง อยากสิพาครอบครัวไปพักแถวอุดร แถวหนองคาย ฝั่งโขงสิก็ได้นะครับเนาะ อาจสิพาลูกพาหลานหรือพาครอบครัวไปเที่ยวแบบนั้นนะครับเนาะ Winya ก็เลยว่าพี่น้องต้องใช้รถใช้ถนนมิตรภาพ ช่วงออกจากขอนแก่นไปเมืองอุดรนี่แหละครับ ต้องถนนเส้นหลักอยู่แล้ว คนออกจากเมืองอุดร เมืองขอนแก่นสิไปอุดรหนองคายนี่ก็ต้องใช้ถนนมิตรภาพหมายเลข 2 นี่ครับ ถนนหลักของเมืองอีสานนี่แหละนะครับเนาะ มีซ้ำมันมีหลายช่วงหลายหม่อง ซ่อมแซมหรือว่าขยายถนนนั้น เป็นอย่างไรบ้าง เสร็จหรือยัง ความคืบหน้าไปถึงไหน ช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ จะเปิดได้ไหม จังวันนั้นนะ Winya เข้าเมืองขอนแก่นรถติดประมาณ 5-6 กิโล ทางแยกเขื่อนอุบลรัตน์ Winya ออกจากบ้านออกมานะครับ จากเขื่อนอุบลรัตน์มาเลี้ยวขวาเข้าขอนแก่น เลี้ยวก็เลี้ยวบ่ได้ เพราะรถมันติด มันติดหม่องเฮ็ดถนนนะครับ ถ้าคลิปที่แล้วผู้ใดได้ติดตามนะครับ สิเห็น Winya พาไปเบิ่งกันนะครับเนาะ นะครับ อย่างคลิปที่แล้วเนาะ นั่นแหละ Winya ก็เลยเฮ็ดจังได๋สิได้ไปนะครับ เพราะว่าไฟเขียวแล้วก็ไปบ่ได้ เพราะรถมันติดนะครับ ติดหลุดจากไฟแดงนะครับ มุ่งหน้าไป เฮาสิเข้าเมืองขอนแก่น เฮาต้องออกจากเขื่อนอุบลรัตน์ เฮาต้องเลี้ยวขวาแม่นบ่ ผู้ที่มาจากเมืองขอนแก่นสิมุ่งหน้ามาทางเมืองอุดรก็ติดอีก พอหลุดไฟแดงมาปุ๊บก็มาติดหม่องแคบ ถนนแคบเข้ามาอีก มันก็ไปบ่ได้ ผู้สิไปจากขอนแก่น ออกจากเขื่อนอุบลรัตน์เข้าไปขอนแก่นก็ไปบ่ได้อีก ก็เลยใส่แง่ ใส่ระบบแง่นะครับ แง่ไป ขอทางเขาเจ้านะครับ เขาเจ้าจั่งให้ไป ติดอยู่หั่นเป็นครึ่งชั่วโมง พอหลุดจากนั้น Winya ก็ขับรถไปเรื่อยๆ เนาะ เข้าเมืองขอนแก่นเนาะ รถก็เริ่มติด ฝั่งเลนตรงข้ามมันว่าติดยาวไปฮอดพู้นนะครับ ถ้าพี่น้องเคยใช้ถนนเส้นนี้นะครับ เลยวัดคำหัวช้าง ไปถึงศูนย์โตโยต้า ไปถึงนู่นนะ โค้งบ้านซำจานนะครับ คิดเบิ่งประมาณ 4 ถึง 5 กิโลติดนะครับ พี่น้องลองคิดเบิ่งเนาะ ว่านั้น Winya ก็เลยว่าช่วงเทศกาลปีใหม่สิฮอดนี่ เกิดพี่น้องเจอแบบนั้นหงุดหงิดเมื่อยก็เมื่อยแม่นบ่ครับถึงหงุดหงิด พี่น้อง Winya ก็เลยไปติดตามให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะว่าสิเป็นจังไดบรรยากาศหรือถนนแต่ละช่วงแต่ละช่วง เป็นจังไดแน่นะครับเนาะ Winya อยู่เริ่มคลิปจากอยู่ตลาดนี่ละเขาเอิ้นตลาดหม่องน้ำพองนี่แหละครับหม่องสะพานน้ำพองนี่แหละนะครับ สิพาพี่น้องติดตามเบิ่งนะครับว่า ถนนช่วงจากม่วงหวานมาทางแยกเขาเครื่องโบราณนั่นมาหม่องอำเภอน้ำพองนี่ก็ว่าปีใหม่สิเปิดได้แน่นอนนั่นว่านะก็เอากำลังใจนะครับนะเราจากอำเภอน้ำพองไปเขาสวนกวางเป็นจังไดมีจุดหนึ่งอยู่ด้วยครับ จุดที่เฮ็ดถนนนะครับนะเดี๋ยว Winya พาไปเบิ่งนะครับเนาะไปเนี่ย Winya โอ้มันเป็นเทศกาลปีใหม่สิฮอดนี่ร้านบางร้านก็เปิดนะครับเปิดฉลองเนาะนะครับนี่สะพานลอยนะครับถ้าพี่น้องขับรถผ่านอำเภอน้ำพองสะพานน้ำพองดูๆก็สิเห็นนะครับเนาะครับเอ้ยเขาเจ้ามีงานงิ้วงานหยังศาลนะครับศาลตรงศาลน้ำพองนะครับศาลพ่อปู่อย่างอยู่น้ำพองเขาเจ้ามีงานพอดีเลยรถเข้าไปบ่ได้เลยนะครับเนาะอ้าวนี่อยู่ข้างหน้า Winya นี่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำพองนะครับถนนมิตรภาพถนนมิตรภาพเด้อครับเด้อถนนมิตรภาพเนาะระหว่างตลาดน้ำพองเฮานี่แหละเนี่ยตรงสะพานน้ำพองเฮาเนี่ยมุ่งหน้าไปทางอำเภอเขาสวนกวางพุ่นนะครับเนาะเนี่ยน้ำพองไปเบิ่งน้ำพองครับหลายบ่พุ่นน้ำพองก็หลายคือเก่าล่ะพี่น้องพุ่นหลายอะไรคือเก่าเลยเห็นบ่น้ำพองหลายนะครับน้ำพองบ่ทันยุบอยู่ฟังพี่ยังตนตามๆอยู่นะครับนะมากินข้าวกินปลานำได้นะครับนะขึ้นสะพานนะครับขึ้นสะพานข้ามสะพานน้ำพองมาเด้อครับเด้อพี่น้องถนนมิตรภาพหมายเลข2เด้อครับเด้อนี่ Winya นะครับเห็นปะอุดรหมายเลข2อันไหนวะ AH12 นั่นแหละครับเนาะนะครับเนี่ยผ่านหน้าโรงพยาบาลน้ำพองนี่นะครับเนาะผ่านหน้าโรงพยาบาลน้ำพองเรานี่แหละนะครับผ่านลานรถพี่น้องนะครับอ่ะไปเบิ้งพี่น้องเป็นยังไงแน่ช่วงระหว่างอำเภอน้ำพองไปเขาสวนกวางนั้นเสร็จหรือไม่นะครับประมาณด่านชั่งนะครับมีด่านชั่งน้ำหนักอยู่หันล่ะถ้าพี่น้องเคยเที่ยวดูๆกับสีหูนะครับเนาะถ้า FC ที่ไม่เคยมาเลยก็ให้ระมัดระวังเด้อช่วงเทศกาลปีใหม่เผื่อท่านนานๆจะมาเยี่ยมบ้านทีนะครับขับรถก็ให้ระมัดระวังนะครับเนี่ยครับถนนเป็นลักษณะแบบนี้สวยงามเลยทีเดียวนะครับนะนี่แหละครับ กะ Winya กะสิพาเอฟซีติดตามไป มันจะมีช่วงหนึ่ง อยู่ไสเนาะ โอ้ ฝั่งขาเข้านะครับ ฝั่งขาเข้า นี่นะครับ นี่นะครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ตลาดนะครับ นี่ตลาดหินกองเนาะ เขาเอิ้นว่าง่ายๆว่าตลาดหินกองนะครับ ย่านนี้บริเวณนี้นะครับเนาะ เนี่ย ตลาดหินกองเขาจะเอิ้นเนาะ เนาะครับเนาะ พี่น้อง นี่แหละตลาดหินกองนะครับเนาะ ก็น่าจะเป็นหมู่บ้านหินกองนะครับ คือมาในเขตอำเภอน้ำพองนั่นแหละครับ แต่ตัวอำเภอน้ำพองจริงๆ มันอยู่ตรงหนองกุงนะครับ อยู่อำเภอ อยู่หนองกุงครับ อำเภอน้ำพองอะ ที่ว่าการอำเภอก็อยู่หนองกุงนั่นแหละนะครับเนาะ นั่นเด้อพี่น้องเด้อ ถึงแล้วนะครับ จุดที่ว่าเนี่ย พอเห็นปั๊มพีพีเนาะ เห็นปั๊มพีพีนะครับ ปั๊ม ปตท. ตรงหน้าปั๊ม ปตท. เลยครับเด้อพี่น้อง ตรงหน้า ปตท. นั่นแหละครับ เห็นไหม ลดความเร็วทันทีเลยครับ เห็นไหมพี่น้อง นั่นแหละ ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่า ทันช่วงเทศกาลปีใหม่นี่บ่นะครับเนาะ นี่ เห็นไหมครับ ปั๊ม ปตท. นี่นะครับ นี่ปั๊ม ปตท. อยู่นี่นะครับ ตรงนั้นล่ะ ให้ใช้ความเร็วอย่างลดลงอย่างเร็วเลยนะครับ มาสัก 80 90 ก็ลดลงให้อืดเลยเด้อ นี่ นี่เห็นปะ เนี่ยใช้ความเร็วแค่ 30 เองเด้ เขาจะบอกนี่เห็นปะ แสดงให้เจ้าก็เร่งเฮ็ดอยู่พี่น้องนี่ เร่งอยู่เด้นี่ เห็นบ่เนี่ย จักสิแล้วบ่แล้ว ทันบ่ทันพี่น้องนี่ เห็นปะ ทันเปิดบ่ ทันเปิดบ่ทันฮู้นะครับ นี่เห็นปะ นะครับเนาะพี่น้อง นี่นะเขาเจ้าเฮ็ดอยู่นะครับ มันมีกลับรถพร้อมได้บ่เนี่ย ให้มาใส่เลนนี่ไหมครับ ให้ใส่เลนนี่นะครับเนาะ พี่น้องเอ้ย เอาดิ Winya สิ บ่แน่ Winya สิวกมาเลนนั่นก็ได้มาเบิ่งนะครับ แต่ว่าก็เป็นแล่นสองเลนได้อยู่นะพี่น้องนี่ ต่อแล่นนำก้นกัน แต่หางแล่นได้สองเลน อุ้ยอุ้ย ได้น้อยเดียว ได้น้อยเดียว น่าจะเสร็จทันปีใหม่อยู่พี่น้องเนาะ น่าสิเสร็จทันปีใหม่อยู่เด้อ ปีใหม่สิฮอดนี่นะครับ อยู่เลนพุ้นนะครับ เลนซ้ายมือนะครับเด้อ เลนที่มุ่งหน้าไปทางเมืองเขาสวนกวาง เอ๊ะ บางจุดก็ยังบ่ทันเทอยู่ไหมครับ กะนะครับ กะสิแล้วอยู่ดอกนะครับเนาะพี่น้อง ก็น่าสิแล้วอยู่ใกล้เคียงอยู่ดอก นี่นะครับเด้อ ต้องใส่สวนเลนอยู่นะครับ ตอนนี้เด้อ นะครับ หวังว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ถึงนี้ น่าจะเสร็จอยู่นะครับเนาะ น่าสิเสร็จอยู่นะครับ พี่น้องนี่ เดี๋ยวย่าจะเข้าไปเบิ่งในเนาะ เจาะลึกนะครับ เจาะลึกเลย ถ้าไม่เจาะลึกไม่ได้เห็นแน่ๆ นะครับ SP นี่แหละ ตรงหน้า SP เนี่ยมันจะวกกลับไปใช้เลนโน้นนะพี่น้อง เดี๋ยว Winya สิบุกลุยเข้าไปเบิ่งก็ได้นะพี่น้องเนาะ จังซั่นบ่ได้ภาพดอกครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันมันสิมาได้บ่ โอ้ย มาบ่ได้ดอกเด้อครับเด้อ บ่แน่ Winya สิบุกไปนะครับ เพื่อไปพิสูจน์ให้เห็นนะครับเนาะ นี่ครับ ก่อนจะถึงด่านช้างนะครับเด้อ เขาเจ้าสิออกให้ออกนะครับ ไปใส่คู่ฝั่งโน้นนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยว Winya จะพาเบิ่งนะครับ คันนั้นก็ตรงไปพู้นนะครับ พู้นน่ะนะครับนะ เดี๋ยว Winya สิเข้าไปเบิ่ง สิเลี้ยวกลับไปทางพี้นะครับนะ เพื่อไปพิสูจน์กัน ว่าถนนเขาเจ้าแล้วไปจักกี่เปอร์เซ็นต์ สิได้ฮู้กันนะครับว่าเป็นจังใดแน่ สิเป็นตาแล้วบ่ช่วงปีใหม่สิฮอดนี่ เดี๋ยว Winya สิลงเบิ่งครับ นี่นะครับ ช่วงนี้เขาเจ้าใส่ทางเบี่ยงแม่นบ่ ผู้ถ้ามาจากพุ้นก็ใส่ความเร็วระมัดระวังนิดนึงนะครับเด้อ นะครับ ให้ถ้ามาจากเมืองอุดรช่วงนี้นะครับ ก่อนจะถึงปีใหม่เนี่ย ให้ระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าถนนยังวิ่งสวนเลนอยู่นะครับ ผู้ที่มาจากทางเมืองขอนแก่นนะครับ ออกจากสะพานน้ำพองออกมานะครับ มาก็สิมาเลี้ยวลงตรงนี้นะครับ เพื่อมองก่อนจะถึงด่านช้างนะครับเนาะ ออกนี่ให้ระมัดระวังเด้อครับเด้อนะครับ ช่วงนี้เด้อนะครับ เดี๋ยว Winya สิไปเกาะติดถนนเส้นที่ว่าเขาเจ้าก่อสร้างอยู่นะครับ ที่ขยายอยู่นะครับเนาะ ว่าไปถึงไหนแน่นะ Winya สิพาเบิ่งนะครับเนาะ ครับ พี่น้องก็เห็นอยู่นะครับ รถแล่นสะดวกอยู่ช่วงนี้นะ เพราะว่ามันเป็นวันธรรมดาปกตินะครับเนาะ Winya จะเข้าไปลุยดูเด้อครับเด้อ ตอนนี้ Winya หันหน้ารถมุ่งหน้าไปทางขอนแก่นนะครับเด้อ แต่ว่าวิ่งคนละเลนนะครับเด้อ เพื่อไปพิสูจน์ว่าถนนที่เขาขยายอยู่นั้น ช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ถึงเนี่ย เปิดใช้หรือไม่ ถ้าไม่เปิดใช้มันจะ รถก็คงจะติดกันอึดตะลึดเด้อครับเด้อ ติดบักแฮงเลยแม่นบ่ครับ อ่ะ นี่เห็นบ่ครับ Winya มาเพื่อมาเฮ็ดหยัง เพื่อจะไปพิสูจน์นะครับ ว่าถนนเขาเจ้าสิเปิดใช้งานได้บ่ แม้เขาเจ้าบ่ให้ผ่านเด้ครับพี่น้องนี่ ตาม Winya สิหน้าด้านนะครับ หน้าด้านลุย โอ้โห โอ้โห เป็นหลุมเลยพี่น้อง โอ้ย โอ้ เป็นหลุมบักใหญ่ครับ Winya ลุยนะครับ เพื่อเจาะลึกนะครับ ก็เอิ้นว่าเจาะลึก ไปถึงเนื้อหาจริงๆ นะครับ บ่แม่นถ่ายแต่ข้างนอก บ่เห็นชัดเจนนะ เจาะลึก เห็นเลยว่าร่องกลางถนนนั้น มีการเอาแมคโครจกมาปิดขอบถนนไว้แล้ว เป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อ นี่เห็นบ่ Winya สิลงไปเบิ่งให้เห็นเลยนะครับ ว่าเป็นจั่งใดแน่นะครับ หันบ่ลงไปเบิ่งพี่น้องก็สิบ่เห็นชัดเจนนะครับ ทำอะไรต้องเจาะให้ลึก เจาะให้ถึง เจาะไม่ถึงก็ไม่ใช่ Winya แม่นบ่ครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวลงเบิ่งให้ นี่ พี่น้องเห็นบ่ ผมมั่นใจเลยว่าเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่สิฮอดนี่ เปิดแท้แน่นอนนี่ นี่เอาแมคโครจกแล้วนี่ แม่นบ่ จกยาวตลอดเลยแม่นบ่นี่ เห็นบ่นี่ครับ ก็บ่งบอกว่าถึงว่าแล้วแล้วเด้อนี่นะครับ จังสิถือว่าแล้วแล้วเด้อนี่ หญ้าขึ้นนี่ก็แล้วแล้ว อ่ะ ไปเบิ่งฝั่งพุ้นบาดนี่ เป็นจังใดคือกันบ่ เนี่ย Winya เข้ามานี่ละ <laughs> Winya ขี่รถลุยมานี่เลยครับพี่น้อง โอ้ นี่แหละ คนทำข่าว ต้องทำให้เห็นจะๆ นี่ ขุดเอาแมคโครขุดมาแล้วครับ ขุดขึ้นมาแล้วนี่ เห็นบ่นี่ นะครับ นี่ขุดมาแล้วนี่ครับ เห็นบ่ สมบูรณ์แบบ เปิดใช้ได้แน่นอนพี่น้อง อ้าว เดี๋ยว Winya จะพาเกาะติดเข้าไปเบิ่งในเริ่มแรก จุดแรกๆ อยู่หม่องใดนะครับ ไปเบิ่งนะครับ ก็บ่แม่นว่าสิติดตามข่าวเรื่องราวถนนนะครับ มันรายงานอากาศพี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้ฟ้ามืดสลัวมั่วซุ่มนะครับ มืดอึ้งตึง ลมหนาววีวีลงมาอีกแล้วครับ อุณหภูมิเมื่อวานบอก 17 องศานะครับ วันนี้ยังบ่ได้วัดนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาติดตามถนนกันนะครับเนาะ นะครับ ถ้า FC คนใหม่เข้ามาติดตามคลิป Winya อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Winya ด้วยเด้อ และกด FC ใหม่ๆ นะครับ ที่เข้ามากดกระดิ่งกริ๊งๆ แปลกใจว่ารถทุกคันทำไมถึงเปิดไฟหรี่ มีงานอะไรยังไง แสดงว่าฝนมันตกหรือไม่ หรืออากาศมันมืดครึ้มนะครับ ก็เลยเปิดไฟหรี่นะครับนะพี่น้องเนาะ ครับ ก็เห็นเบิดแล้วนะครับ ถนนที่ Winya พาเบิ่งนี่แล้วเรียบร้อยเลยนะครับ ถนนนี่ถือว่าเทคอนกรีตได้เกลี้ยมแล้วนะครับ ดีแล้วนะครับ ถือว่างามแล้ว หวังว่าช่วงปีใหม่สิฮอดนี่นะครับ สิ้นปี 65 จะขึ้นปี 66 นะครับ หวังว่าคงจะเสร็จ แต่บางส่วนคือบางนี่ ตรงนี้คือบ่แล้วเนาะพี่น้องเนี่ย นี่ไหม คือมันจังได เขาเจ้าบ่โดนดอกซ้ำนี่เนาะครับเนาะ เนี่ย แม่พี่น้อง ตรงเนี่ย บ่ทันแล้ว เอาเจาะหน่อยๆ บ่โดนนะครับ บ่ถึงชั่วโมงเขาเจ้าก็เทแล้วดอกซ้ำนี่นะ นี่ครับ กำลังเตรียมการอยู่เด้ เขาเจ้าก็เตรียมการอยู่นี่นะครับ ฝากถึงพี่น้องที่เดินทางกลับบ้านช่วงปีใหม่เด้อ โอ้โห เว้าแฮงโพด เจ็บคอครับ ฝากถึงพี่น้อง FC ที่ใช้รถใช้ถนน ถนนมิตรภาพ ระหว่างช่วงเมืองขอนแก่นมุ่งหน้าไปเมืองอุดร เมืองหนองคาย ถนนมีการขยายถนนทำใหม่กันเยอะแยะเลยนะครับเด้อ แต่ระหว่างช่วงอำเภอน้ำพอง มุ่งหน้าไปทางเขาสวนกวาง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแน่นอน เปิดใช้แน่นอนเด้อครับเด้อ ฝากข่าวดีให้ FC ทราบ ใช้รถใช้ถนนที่ทำถนนใหม่เนี่ย เปิดใช้แน่นอน 100% ช่วงปีใหม่นะครับ เพราะ Winya ไปสอบถามแล้วนะครับ บอกว่าถนนพร้อมเปิดใช้งาน แต่ยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับเด้อพี่น้อง คือบอกตรงๆว่าบ่แม่นแล้วเสร็จสมบูรณ์แบบ 100% ก็คือเปิดให้ใช้เนาะ เปิดให้แล่นให้ใช้นะไป คือรถสิบ่มีการติดเลยนะพี่น้องเนาะ เนี่ย Winya มาติดตามเบิ่งแล้วนี่ พร้อมใช้งาน คือมีอยู่หม่องหั้นหม่องเดียว อจอนั่นนะ ประมาณจัก 10-20 เมตรนี่แหละครับ เขาเจ้าก็เอาแมคโครมาเฮ็ดบึมๆอยู่นะครับ ก็พร้อมที่ดำเนินงาน พร้อมที่จะเทคอนกรีตนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ นั่นเห็นบอกว่าจะออกจากน้ำพองมา เห็นว่าปุ๊บมาก็มาเบี่ยงเข้าไปใส่เลนนั่น ไปแล่นสวนเลน แม่นบ่พี่น้องเนาะ แต่ช่วงปีใหม่นี้ผมเชื่อได้ว่าพี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับมาฉลองเทศกาลปีใหม่ กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้อง เดินทางปลอดภัยทุกคนเด้อครับเด้อ Winya กะขออวยพรให้ปีใหม่ทุกคนร่ำรวยทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับนะ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง คิดอยากรวยก็รวย คิดอยากถูกลอตเตอรี่ ขอให้ถูกทุกคนเด้อ แต่อย่าลืมซื้อล่ะ พี่น้องนะครับ นี่เด้อพี่น้อง เห็นปะ รถก็เร่งมือทำ เห็นปะ นี่เอาตักดิน ตักขี้ดิน ตักขี้โคลนออกจากถนน แล้วก็เพื่อจะบดขยี้ให้ถนนมันแข็งแรงขึ้นเนาะ เพื่อจังใดเขาเอิ้นว่า บดให้แข็งแรงแล้วก็เทคอนกรีตแล้วก็เทนั่นทับไปเลยนะครับเนาะ เขาเจ้าก็เร่งเฮ็ดอยู่นะครับ หวังว่าต้องทันนะครับพี่น้องนะ ครับผม เดี๋ยว Winya สิแล่นย้อนกลับไปในหนึ่งเมืองบรรยากาศ ถ้าเกิดว่าถนนแล้วแล้วสิแล่นเร็วเป็นไง สิได้จังใดนะครับเนาะ ไปติดตามเบิ่งเนาะ เอาครับ Winya อวยคืนมานะครับ อวยคืนมาหันหน้าไปทางเมืองอุดรเด้บัดนี้ สมมุติว่า เอ้า ถนนเส้นนี้เปิดใช้งานนะครับ แล่นอาลาดเลยครับพี่น้อง บาดอาลาดอาลาดเลย เร็วเร็วมาเลยเด้นี่ บ่ได้แล่นสวนเลนคือทางนั้นเด้ แม่นบ่ พุ่นน่ะเพิ่นแล่นสวนเลนกันนั่งพุ่น คันเปิดใช้ช่วงเทศกาลปีใหม่ หรืออาจจะเปิดใช้ยาวเลยล่ะ เขาเจ้าอาจจะมีซ่อมแซมเป็นบางส่วน ก็สิมาเก็บงานจากหลังปีใหม่นะครับเนาะ เนี่ย แล่นอาลาดเลยนะครับ บ่ได้ไปสนใจคือทางเอาเด้ แต่คนจะกลับบ้านมาฉลองเทศกาลปีใหม่ที่ถึงนี้ บางท่านก็กลับก่อนปีใหม่แม่นบ่ บางท่านก็จะกลับช่วงเทศกาลปีใหม่ คนเฮ็ด เดี๋ยว Winya สิเว้าบรรยายให้ฟังเนาะ Winya ก็เคยไปเฮ็ดงานนะครับเนาะ คนที่ทำงานโรงงานหรือทำงานบริษัท บริษัทจะแจ้งให้หยุดวันไหนวันไหนยังไง ถึงจะกลับได้เด้ครับ หยุดตั้งแต่วันที่เท่านี้ไปถึงวันที่เท่านี้ ทำงานวันไหน เปิดงานวันไหน ปิดวันไหน แต่คนที่ไปค้าขายหรือว่าเป็นนักธุรกิจนะครับ ก็จะอยากกลับวันไหนก็กลับได้ ปิดบ้านปิดช่องกลับมาเลย ถูกไหมครับ ถ้าคนทำธุรกิจนะครับ ถ้าเกิดพ่อค้าแม่ขาย ไม่ได้ขายของช่วงปีใหม่ก็จะกลับมาก่อนนะครับ มันเป็นลักษณะจังซั่นนะครับพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่เห็นปะ เบิ่ง Winya แล่นริวๆ เลยครับ บ่ได้สนใจไผ นั่นแหละ ถ้าช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ถึงนี้ ถ้าเปิดใช้ เปิดใช้แน่นอน ผมมั่นใจเลยครับนะ เป็นข่าวดีเลยล่ะ เปิดใช้แน่นอน ถนนมิตรภาพช่วงจากขอนแก่นออกไปอำเภอเมืองอุดรเนี่ย เปิดใช้แน่นอนอย่างสมบูรณ์แบบแน่นอนนะครับ เชื่อเด้อ อีหลีเด้อครับ นะครับนะ ครับ คลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กำลังใจ Winya ด้วยครับเด้อ คลิปหน้า Winya จะพา FC ไปเที่ยวไหน ไปชมบรรยากาศอะไรที่ไหน แต่อย่าลืมเตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยเด้อ ปีใหม่นี่ฮอดเลยครับเนาะ ว่าหนาวแท้แน่นอนเนาะ อีสานบ้านเฮานะครับ นี่ เห็นปะ เขาเจ้ากั้นไว้บ่ให้มาเด้นี่ Winya ก็ยังลั่นอยู่นะครับนะ เนี่ยเบิ่งดู เขาเจ้าเฮ็ดทางบ่ให้มา Winya ก็ยังมาอยู่นะครับนะ FC ใหม่ๆ ที่เข้ามาติดตามคลิป Winya ด้วยครับ ถ้าชอบใจกดไลค์กดแชร์ ถ้าอยากติดตามคลิป Winya ไปเรื่อยๆ ให้กำลังใจ Winya ไปเรื่อย ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆ แจ้งเตือนนะครับ คลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ